สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพากันมาหาปลาน้ำว้าครับ วันนี้ก็จะลองเปลี่ยนแนวดูครับ มาทอดแห พามาทอดแหตอนกลางคืนกันครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่มืดนะครับ ก็ทอดกันต่อกันไปก่อน เดี๋ยวตอนมืดๆเราก็จะพากันทอด แหตาม เนี่ยลำน้ำว้าเนี่ยครับ มาดูกันครับว่าการทอดแห หาปลาตอนกลางคืนจะได้หรือไม่ได้กันนะครับ รอลุ้นไปด้วยกันครับ ก่อนที่จะมืดก็เราก็ทอดแหกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามลำน้ำว้าไป ทอดจนกว่า จะมืดนะครับ จนพระอาทิตย์ตกดินหมดครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มากับพรานหล่อม เมื่อกี้เห็นขาวๆอยู่นะ ออกเลย นี่ครับ ได้ครับได้ นี่ครับมาแล้วครับ ฝีมือพาลอม มาครับปลาปี นึกว่าบ่ได้แล้วเนาะเขียนมามา อ๋อโชว์โชว์หน่อย กำดีๆกัน เอากล้องอ่ะ อ๋อโอเคครับเก็บครับเก็บ มาครับ อย่างน้อยก็เก็บครับมาอีกหนึ่งแต้ม
เกิดที่ไหนนี่
ใส่เลยใส่เลย
เกิดที่ไหน
เอาครับ ตอนนี้ก็เริ่ม รอบทางเอาก็รอบ มัน มืดกันแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะได้อยู่ครับพานดอกจะได้ปลา โอ้ ได้นะครับได้ได้ครับ ได้เนาะ กำนี้ดิกำนี้ นี่ครับ มาแล้วครับ ไป ปีกันเนาะ
ติดเหนียง
ตอนนี้เริ่มมืดมืดกันแล้ว เอาละครับมืดแล้วครับตอนนี้ นี่ครับได้ครับได้ครับพารอม สัญญาณมาแล้ว ขึ้นบกเลยขึ้นบกเลย นี่ครับ พาลอมไม่ผิดหวังจริงๆครับ
กดแห้งแห้งกะไปไหน ไม่แจ้งแจ้งกะ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น อ่านี่ครับมากับพานลอมไม่ผิดหวังครับ เนี่ย
ตัว ก็
มา โชว์กรรมครับโชว์เออนี่ครับ งานพานลอม อ๋อ ทำตัวทำตัวนะ
เนาะสองคนเพ่กะเอาตัวมันเพ่กะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวกระซอกปลาเพ่กะ
นะ
เออ
นี่ครับมาพานลอมไม่ผิดหวังจริงๆครับ อ๋อเอาใกล้ๆแล้ว อ๋อ นี่ครับนี่ ตัวอยู่ข้างล่างครับ พานลอม พาหาปลาตอนกลางคืนครับทอดแหหาปลาตอนกลางคืน ตามริมน้ำว้าครับ โอเคเก็บเลยครับ อ๋อ นี่เก็บใส่ถุง มันต้องอี้กันเนาะเขาถ่าห้อง
เนี่ยเนี่ยครับ
บางจะไม่ได้เปิดไฟส่องให้ดูตอน ทอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะ ตกใจหนีก่อนนะครับ ก็ส่องตอนที่ว่าได้กันก็แล้วกันนะครับ นี่ครับมาแล้วครับพาลอม โอ้ปลากระเป้าติดมาด้วยครับ ปล่อย ปล่อย ปล่อยเลยเปล่าเป้านะ อ่ะลุ้นกันต่อ ตอนนี้ก็จะพากันเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนแนวนะครับ หาปลาตอนกลางคืนครับทอดแหหาปลา ครับนี่ครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว ดูผลงานของพรานลอม
ปลานะ ปลารถ
ปลากระทิงนะฮะ
ปลากระทิง
สกามห้องว่าปลากระทิง
อ่า
บ้านห้องว่าปลาลาด ปลากำโชยกโชยกโช
โชว์ เอาปลาโชว์ปลา
นี่ งานของพรานลอม ไฟลงต่ำไฟลง ไฟลงต่ำ อ่า อ่ะพอตัวอื่นนะครับตัวอื่น กิโลผมว่า อ่ะพอตัวอื่น นี่ครับผลงานการหาปลาตอนเวลากลางคืน ด้วยการตอดแหครับ โอเคครับจบคลิปกันดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ บ่อว้า แชนแนล